หากว่าเราขาดละหมาดในเวลาที่สอบอยู่กรณีที่ไม่สามารถออกมาจากห้องสอบก่อนเวลาได้และอาจารย์ไม่อนุญาตให้ละหมาดในช่วงสอบจะบาปไหมมีวิธีแนะนำเป็นแนวทางอย่างไรบ้างคะถ้าสอบอยู่ในกรณีที่ถามเนี่ยคือช่วงเวลาละหมาดเนี่ยจะอยู่ในช่วงที่เราเข้าห้องสอบตลอดจนหมดเวลาละหมาดที่ถามมาเนี่ยนะแล้วอยู่ในห้องสอบอาจารย์ไม่ให้ไปไหนผมถามนิดหนึ่งอันนี้ผมถามเวลาสมมติเราทำข้อสอบอยู่แล้วเราปวดท้องอ่ะเขาให้เราออกปะให้ปะ ให้อะไรนะอ๋อจะไปคุมด้วยใช่ไหมอ๋อถ้าเขาไปคุมโอเคแล้วก็โอเคตามเหตุสมเหตุสมผลจริงถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่าเขาก็คือถ้าเขาไม่อนุญาตให้ละหมาดสมมตินะก็ละหมาดรวมไปละหมาดรวมไม่ใช่ย่อนะละหมาดรวมนะละหมาดรวมเนี่ยคือเช่น เราเข้าห้องสอบเนี่ยตั้งแต่ก่อนละหมาดซูรีเดี๋ยวผมถามนิดนึงเวลาเราทำข้อสอบเสร็จเนี่ยเราออก ห้องสอบก่อนเวลาได้ไหมก่อนอื่นได้ไหมอ๋อเอาละสมมุติว่าเราทำข้อสอบเสร็จก่อนเวลาแล้วเราออกไปแล้วยังมีเวลาละหมาดเหลืออยู่เราก็ละหมาดแต่ถ้าไม่ได้เขาไม่ให้ออกแล้วก็หมดเวลาซูรีตอนเราอยู่ในละหมาดเวลาซูรีให้เราตั้งใจว่าจะเอาละหมาดซูรีไปรวมกับอัสรี ก็ถือว่าไม่ขาดละหมาดละหมาดรวมละหมาดรวมที่ได้ในกรณีที่เรามีความยากลำบากไม่ได้เกี่ยวกับเดินทางนะละหมาดรวมนะไปเรียนดูนะครับไปเรียนรายละเอียดดูในกรณีที่เรามีความยากลำบากหรือเจ็บป่วยด้วยซ้ำไปอนุญาตให้ละหมาดรวมได้แต่ไม่ได้ย่อนะ4ก็คือ4นั่นแหละซูรี4ก็คือ4ละหมาดรวมได้นะที่ถามมาละหมาดรวมได้ นะครับ